สวัสดีครับ เพิ่งกลับมาจากถอนกล้า ที่จังหวัดสกลนครครับ เอามาดำที่นา กลับมาก็5 โมงกว่าแล้วครับ มาดูผักหวานที่ปลูกไว้เมื่อเช้า เมื่อเช้าก็ลงผักหวานก่อนไปถอนกล้าครับ ลงไว้อยู่ประมาณ 25 ต้น พรุ่งนี้ก็จะลงอีกครับ ลงอีกประมาณ 10 กว่าต้น ลงไปเรื่อยๆครับ มาดูว่ามันมีอาการยังไง เหี่ยวไหม วันนี้แดดมากครับ กลับมาก็5 โมงแล้ว 5 โมงเย็นนะ ยังชื่นอยู่เลยครับ ไม่เหี่ยว เห็นไหมครับ เราปลูกเราก็ต้องปลูกเสร็จเรารดน้ำเลยนะครับ มาดูผักหวาน <coughs> ปลูกเมื่อเช้านะครับ ต้องได้สักไม้รอบไว้ เพราะว่าไก่เยอะ ถ้าปลูกแล้วไก่ก็จะมาเขี่ยทำให้ต้นผักหวานเราหัก เราก็เลยต้องทำไม้ล้อมมาอย่างนี้ครับ ตรงที่ไม้ล้อมไว้นี่คือปลูกแล้วนะครับ ปลูกเมื่อเช้า ก็ผักหวานเพาะเองครับ เพาะเมล็ดเอง พอมันโตแล้วผมก็จะปลูกต้นประมาณนี้แหละครับ ผมไม่รอให้ต้นมันใหญ่ ผมปลูกแล้วผมจะเอา ช่วงนี้มันเป็นช่วงลำไย แล้วก็ผมก็จะเอาเม็ดลำไยมาหยอดไว้ตามหลุมครับ ลำไยมันจะโตเร็วกว่าผักหวานนะครับ หยอดแป๊บเดียวไม่ถึงอาทิตย์มันก็งอกแล้วต้นลำไย มันจะโตไวกว่าต้นผักหวานเราครับ ก็มาแถวนี้ก็จะเป็นสวนหญ้าครับ ตรงไหนมันถูกบริเวณเหง้าของหญ้าก็จะขุดออกปลูกผักหวาน แถวนี้ถ้าผมมีเมล็ดผักหวานผมก็จะปลูกไปเรื่อยๆครับ แถวสวนหญ้าผมก็จะปลูก ถ้าเป็นไปได้ก็อยากปลูกเต็มพื้นที่ พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ 5 ไร่ ผมคิดว่าจะลงผักหวาน แต่ค่อยๆลงมาทีละนิดครับ ค่อยๆลง ไม่ลงทีเดียว ถ้าลงทีเดียวเราเหนื่อย เราค่อยๆปลูกไป นี่คือต้นยางนาครับ ต้นยางนาติดแล้ว ต้นยางนาก็ 30 กว่าต้น ปลูกไว้มันเขาใส่พวกเชื้อเห็ดละโงก พวกเห็ดอะไร เห็ดผึ้งแล้วครับ ก็เอามาปลูกไว้ที่สวนนี่ครับ ต้นผักหวานต้นเล็ก ที่มาถอนหญ้ามันคลิปก่อน วันนี้ก็เอาเด็กๆออกไป ปล่อยเล็มหญ้า ช่วงนี้ก็ อากาศ โล่งนี่ก็5 โมงเย็นแล้วยัง แดดยังจ้าอยู่เลย นี่คือคอกแพะ จะพาไปดู เมล็ดผักหวานที่ผมเพาะไว้ มันก็เหลือก็ไม่เยอะเท่าไหร่เหลือประมาณ100 กว่าต้น ผมว่าจะเอาไว้ลงที่แปลงของผม นี่ต้นผักหวาน จะได้เก็บแล้วปีหน้าก็เก็บแล้ว นะครับ นี่เป็นพวกต้นผักหวาน เมื่อเช้าให้แม่บ้านเอา พวกมูลแพะมาใส่เอาขี้แพะมาใส่ ใส่รอบๆต้น ไม่ต้องใส่ตรงเง่า ครับจะพามาดู เมล็ดผักหวานที่ผมเพาะไว้นะครับ นี่ ตรงนี้ นะครับผมเพาะไว้มันก็ ต้นประมาณนี้นะครับผมก็จะเอาลงไปปลูกในแปลง ผมไม่ปลูกต้นโตนะครับ เพราะว่าต้นมันโตมันได้ระวังยาก เวลาเราเอาออกจากถุงกลัวรากขาดบ้าง กลัวต้นหักมั่ง ผมก็จะลงประมาณนี้ นี่ต้นมะขามเทศก็มีครับ ต้นมะขามเทศต้นจามจุรี ก็มีครับเพาะไว้ปลูกเล่นๆ นี่ครับ ถุงนี้เตรียมแล้ว เอาออกมารอไว้แล้ว รอลงที่แปลงพร้อมแล้วครับ ผมได้ชำไผ่กิมซุงผมชำไว้ ผมลองดูครับ นี่ผมเพิ่งชำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เห็นไหมครับ ผมชำไว้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ส่วน สองต้นนี้ ผมทดลองครั้งแรกครับ ได้เดือนหนึ่งแล้วครับ เป็นกิ่งครับ ผมใช้กิ่ง ต้นไม่ต้องเอาไม่เอาต้นแก่นะครับ ต้นที่เป็นหน่อ ขึ้นมาปีนี้แหละครับ แล้วก็แตกกิ่งออกมา ผมก็ใช้กิ่งของมันแหละครับ ขึ้นมาชำ เดี๋ยวผมจะมี คลิปหน้าผมจะทำ วิธีชำกิ่งไผ่กิมซุงให้ดูครับ นี่ผมทดลองดูก่อน ว่ามันจะงอกให้ผมไหม ครับ เริ่มแตกตาออกแล้ว เริ่มงอกแล้วครับ กิ่งนี้จะเป็นกิ่งอ่อนอ่อนมาก ปลายเริ่มเน่าแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะงอกไหมนะ อ๋อ เริ่มงอกแล้วครับ กิ่งนี้ก็ เริ่มมีเขียวๆขึ้นมาแล้ว คิดว่าคงไม่ตาย แถวนี้ก็จะเป็น ต้นผักหวานหมดเลยนะครับ ผมเพาะเองเพาะเมล็ด เห็นไหมครับ มัน100 กว่าถุง เอาไว้ลงที่แปลง ผักหวาน แบบมีพี่เลี้ยงก็มีครับ เป็นต้นลำไย แต่พวกนี้ไม่มีพี่เลี้ยงนะครับพวกนี้ ครับ นี่ก็จะลงแปลงครับ พวกนี้ก็จะเอาลงแปลง นี่เป็นต้นหญ้า ยังไม่ได้โถนเลย ทำอะไรขึ้นไปทำอะไร ขึ้นไปทำอะไรลงมาเร็ว เร็ว น้องสามสี นี่ก็จะเป็นต้นเผือก เผือกหอมเผือกบ้านนี่แหละครับ มาปลูกไว้ ดูสวนนิดนึง นะครับ ผักหวาน ผมเริ่มปลูกทีแรกๆมีผักหวานมี มะละกอ ชะอมครับ แตกยอดแล้วชะอม นะครับ แตกยอดสวยๆ กินไม่ไหวครับ กินสองคน ตอนลุงยังไม่ได้กลับกรุงเทพก็ยังกินทนอยู่ครับ แต่ตอนนี้ลุงกลับไปกรุงเทพแล้ว เลยกินไม่ไหว แต่ก็ต้องเก็บนะครับ เก็บปล่อยให้แก่ไม่ได้ ถ้าแก่แล้วมันจะไม่งอก ต้นมันจะสูง ต้องเก็บไปเรื่อยๆ ครับ จ้า กิ่งทอง ดูน้องแพะทำอะไร กิ่งทอง เฮ้ย กินอาหารแล้ว กิ่งทองมานี่เร็ว เร็ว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  มานี่เร็ว กิ่งทอง มานี่เร็วเร็วเร็ว นี่ครับกิ่งทอง เรียกปุ๊บ มาปั๊บ มานี่เร็ว อิ่มยัง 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 เตรียมตัวแล้ว <laughs> วันนี้ปล่อยให้อยู่บ้านทั้งวันเลยครับ ไปถอนกล้า เพิ่งกลับมา โอ้ย เจอร้องใหญ่เลยครับ ร้องทักใหญ่เลย นี่ใบหยก ตัวนี้ใบหยก ใบหยกนี่เป็นน้องครับ โตไวมาก โตไวกว่าพี่ ตัวพี่นี่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ใบหยกนี่โต ไม่ค่อยซน ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับทุกการกดไลค์กดติดตาม ที่กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปต่อไป แต่ช่วงนี้ก็นานนะครับ เพราะว่ายุ่งกับการทำนาอยู่ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ